ผมไม่อยากนอนคนเดียวครับเหงาครับ อยู่เป็นเพื่อนก่อนได้ไหม
ได้เลย
โอเค
หมออาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าหมอยังหมอใหม่อยู่เนาะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ หมอชื่อ
อันนี้มาจาก
อะไรครับเนี่ย
หมอเนเน่ค่ะ มาจากกิจกรรมเหรอ
ใช่ครับ เจ็บก็ต้องนอนไหมเนี่ยเราอะ
ไม่นอน
Y A A Y A A
วางบินตำรวจด้วยปะ
เป็นตำรวจตำรวจเขาตำรวจอะตอนแรกจะไม่ตีเล่มันเปิดผมก่อนไงก็เลยตี
อ่าคุณสิงโตนอนด้วยเนาะ
ครับ
มีแกไหมครับ
หมอสนใจหน่อยไหมฮะ
โอ้เต็มเต็มไปห้องนะครับ
ค่ะ
ยังครับ
เตียงสิ
มาบอสีได้ครับ
เอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวรู้นะ
โทษครับ
เจดี
อะไรพี่
พี่เดินก่อนได้ไหมเนาะ
เจ็บ ครับ เตียง
ไอ้เลี้ยว
เต็มหรือเปล่าครับหมอเอาไม่
เลี้ยวเจอแล้วนะเลี้ยวเลี้ยวเจอแล้วนะเว้ยเฮ้ย
อ๋อครับ
ขอขอขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ รอหน่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ครับสักครู่นะ
หกร้อยห้าสิบถูกไหม
ยูตาครับ
หกร้อย
เคสล่าสุดครับ
หกร้อยเพราะว่ามีแก๊ง
โอ้โหเสียงหมอ
ต้องถามเขาก่อนว่ามีแกงไหมที่เขาโชว์บัตรแก๊งก่อนก็ได้
เออคุณหมอซื้ออะไรอ่ะ
ไหมคะ
อ่าคุณสิงโตนอนด้วยเนาะ
โชว์บัตร แก๊งหน่อยครับ
ครับ
มีแกงไหมครับ
หมอสนใจหน่อยไหมฮะ
โอ้เต็มเต็มไปห้องนะครับ
ร้อยค่ะไหนดู
ยังครับ
เตียงสิ
มาบอสีได้
เอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวรู้นะ
โทษครับ
เจดี
เตียง
อะไรพี่
เตียง
พี่เดินก่อนได้ไหมเนาะ
เจ็บครับ เตียง
ไอ้เลี้ยวเจอแล้วนะไอ้เลี้ยวเจอแล้วนะเลี้ยวไอ้เลี้ยวเจอแล้วนะเว้ยเฮ้ย
ขออนุญาตเขียนบินนะครับ
ครับคุณหมอ
ฝากด้วยนะพีคเดี๋ยวผมส่งมา
ได้เลย
คุณหมอครับผมว่าต้องหาคุณหมอมาดูแลดูแลหน่อยครับ ตรงตรงนี้
ได้ครับ
เจ็บเจ็บเจ็บปวดเยอะครับไส้จะขาด
เตียงเต็มมั้ง
เอ่ออุ้มอุ้มอุ้มไปวอร์ดอีกวอร์ด
เข้าที่หนูเหรอ
ขอบคุณครับ
เจ็บมากไหมฮะ
เจ็บมากเลย
เดินออกจากประตูตรง
รอแป๊บนึงนะ หมูเหมือนจะมาผิดวอร์ดแต่ก็มาและนอนได้เหมือนกันเลย
โอเคครับวอร์ดนี้ก็ดีเหมือนกันครับ ผมไม่อยากนอนคนเดียวครับเหงาครับ อยู่เป็นเพื่อนก่อนได้ไหม
ได้เลย
โอเค
หมออาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าหมอยังหมอใหม่อยู่เนาะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ หมอชื่อ
อันนี้มาจาก
อะไรครับเนี่ย
หมอเนเน่ค่ะ มาจากกิจกรรมเหรอ
ใช่ครับ
ตีได้สักคนไหมเนี่ย
โดนตีครับ
คนเล่นเยอะเลยเหรอ
ใช่ มันมีเคสมีตำรวจมาด้วยหมอสนใจด้วยไหมล่ะ
โหดูสิหมองานยุ่งขนาดนี้ลำพังยังจัดการตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ หมอไปตีเขาหมอก็น่าจะต้องดูแลตัวเอง
อ๋อสนใจให้คนอื่นดูแลบ้างไหม
ว้ายกลัวจะปวดหัวดีหมอต้องหัดดูแลตัวเอง
ปวดหัวหนักกว่าเดิมอีกทีนี้
จริงหมอต้องหัดดูแลตัวเองอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยแบบมีคนดูแลไหม
ธรรมดาก็ไม่มีใครดูแลอยู่แล้ว
ใช่เหรอมีแต่ไปดูแลเขาอย่างเงี้ยเหรอ
อืมดูแลตัวเองจะไปดูแลใครได้แล้ว
นี่ไงก็ดูแลผมนี่ไง
ชื่ออะไร
ตอนนี้ก็ดูแลผมอยู่
เราชื่ออะไรนะ
ชื่อเรียวเฮครับ
เรียวเฮหวัดดีครับ
สวัสดีครับล้อเล่นครับชื่อเอเรียลครับ
เอเรียลเหรอที่แปลว่านางที่เป็นนางเงือกอะนะ
ไม่ใช่
อันไหน
เอเรียล
เอเรียล
ใช่
อ๋อ ซีหมูซื่อเน่ๆนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หายแล้วหายไวเกิน
ไม่ให้ลุกได้ไหมฮะ
ฮะ
ยอกยอกยอก
งั้นผมนอนอยู่แล้วผมไม่ไปไหนละ
เออไม่ต้องเล่นแล้วกิจกรรมอ่ะ
<laughs>
เรียบร้อยครับรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ครับผมครับ
ได้ครับ
ครับ
กิจกรรมกิจกรรมครับโอเค
อันนี้ไม่ได้นอนใช่ไหมครับ
กิจกรรมครับ
นอนครับนอน
โอเคครับ กิจกรรมนะครับ
ครับผมครับอันนี้นอน
ชื่อหมอหายไปไหนวะ
บินห้าพันอ่ะมันสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ ใช่ใช่
ไอเลี้ยวเกินไปเปล่าไอ้ชินี่
นอนครับขอนอนครับ
อะไรไม่อะไรพี่ไม่
ไปวอร์ดไปวอร์ดไปวอร์ดแยกเลย
ไม่ได้ เฉย ก็วอร์ดอื่นมันเต็มวอร์ดอื่นมันเต็มเขาก็
ได้
พาไปวอร์ดนั้น
เชื่อเลี้ยวแม่ง